สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review นะครับวันนี้จะมารีวิว ตัวนี้ครับเป็นตะเกียง แอล อี ดี ของ Coleman นะครับ เคสดีซื้อต่างหากนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในครับว่าเป็นรุ่นไหน แกะเลยนะครับผม นี่ครับตัวนี้ครับเป็นรุ่น ที่ออกมาล่าสุดเป็นตะเกียง แอล อี ดี ของ Coleman นะครับออกแบบมาได้สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ สีดำครับ เลียนแบบตะเกียงยุคคลาสสิกอะไรประมาณนี้ครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ นะครับเปิดได้หนึ่ง สอง สาม สามสว่างสุดสามระดับนะครับแล้วก็อีกระดับหนึ่ง เป็นไฟกระพริบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีแล้วครับแล้วก็ย้อนกลับมา จนปิดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูสเปคครับสเปคเขามีอะไรบ้าง ตามคู่มือนะครับ คู่มือ เป็นเป็นปีออกแบบ เป็น model year นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แอล อี ดี Coleman Rechargeable นะครับ Multi Lantern แปดร้อย ลูเมนนะครับ สีดำ แบบชาร์จไฟได้ นี่ครับเป็นตะเกียง ขนาด diameter ประมาณ สิบสี่ เซนนะครับคูณ ยี่สิบแปด เซนสูง น้ำหนักประมาณ แปดร้อยสี่สิบห้า กรัมนะครับ ความสว่างสูงสุด แปดร้อย ลูเมนนะครับปานกลางก็ สามร้อย ลูเมนต่ำสุดก็ หนึ่งร้อย ลูเมนนะครับ แรงจ่ายไฟแบตเตอรี่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ กันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ก็คือเหมือนกันฝนสาดได้ประมาณนี้ครับ ให้แสงสว่างสูงสุดต่อเนื่อง ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับคือเปิดเปิดแรงสุดนะครับแล้วก็ปานกลาง สิบ ชั่วโมงต่ำสุด สามสิบ ชั่วโมงนะครับ วัสดุเป็นเรซิน เอ บี เอส อะไรประมาณนี้ครับราคา ตอนนี้ผมซื้อมา สองพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าซื้อผ่านทางช็อป Coleman Outdoor อะไรประมาณนี้ของเนี้ยของ Thailand Outdoor ก็จะประมาณ สองพัน นิดๆประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวมาแกะดูข้างในนะครับเห็นหลายท่านถามมาว่ามันสามารถเปลี่ยนถ่านได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูครับว่าใช้ถ่านอะไร นี่ครับก็คือแกะนะครับก็คือ ตรงข้างล่างนี่นะครับหมุน นี่ตรงนี้ทำมาสวยครับ เป็นผิว กัดมาเหมือนเป็นรูปเพชรนะครับขรุขระขรุขระนะครับตรงนี้ สวยงามครับแล้วก็หมุน ในการแกะก็คือหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย ที่เก็บสายชาร์จอยู่ในตัวนะครับ นี่คือเป็นสายชาร์จนะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ อีกข้างหนึ่งก็เป็น ยู เอส บี ปกติครับ ในการแกะดูฐาน เปลี่ยนฐานได้ข้างในก็คือต้องใช้ไขน็อตสี่ตัวตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาแกะดูเลยครับใช้ไขควงปากแบนนะครับ ในการแกะ นี่ครับไขควงแฉกนะครับไม่ใช่ปากแบนใช้ไขควงแฉกนะครับในการแกะ ก็หมุนเลยครับ นี่ครับครบแล้วครับสี่อันตัวสุดท้ายออกมาแล้วครับ แล้วก็ในการนี่ฮะไขครบแล้วนะครับก็เวลาแกะก็ ดึงออกมาเลยครับ นี่ครับมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เลยครับเคาะออกมาหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นฝาที่ปิด ถ่านอีกทีครับ ถ่านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีหัวเสียบถ่าน ถ่านตัวนี้เปลี่ยนได้ครับ ก็เป็นถ่านไซส์สองหกหกห้าศูนย์นะครับ เป็นถ่านแล้วก็ขนาด สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับตัวนี้ นี่ครับเราก็จะมีพศ นี่ครับเห็นไหมครับแล้วก็จะมีพศอะไรอะไรบอกอะไรประมาณนี้ครับคริสต์ศักราชในการผลิตถ่านตัวนี้นะครับบอก โอเคครับก็ใส่ขึ้นไปครับ นี่ครับเวลาประกอบคืนนะครับมันจะมีเขี้ยวล็อกแบบนี้นะครับใส่ให้ตรงจุด เห็นไหมครับตรงนี้งั้นใส่ไม่ลงนะครับ นี่ฮะตรงนี้ ก็จะเป็นเขี้ยวข้างในแบบนี้นะครับ นี่ข้างในจะมีเป็นเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ตามเขี้ยวแบบนี้เลยนะครับ งั้นมันจะใส่ไม่ลงนะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่น็อตสี่จุดเลยครับ ไขเสร็จแล้วนะครับก็ประกอบเข้าคืนที่เดิมครับตัวนี้ นี่ครับเรียบร้อย เปิด ตัวนี้เป็นที่สำหรับชาร์จนะครับ ในชาร์จในการชาร์จตัวมันเองก็คือเสียบที่ ยู เอส บี Type C นะครับ ในการที่จะชาร์จโทรศัพท์ของเราอ่ะก็เสียบที่ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับน่าจะเป็น Type A ข้างบน นี้มีปุ่มแสดงสถานะของไฟด้วยนะครับถ้าติดสามอันก็คือไฟเต็มครับ เห็นไหมครับติดสามอันอยู่ไฟยังเต็มอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลอง ใช้งานดูครับว่า เปิดสว่างสุด จะเปิดได้นานแค่ไหนครับ สี่ชั่วโมงตามที่เขาบอกจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปติดตามชมเลยนะครับ นี่คือสถานะการชาร์จนะครับ ถ้าชาร์จยังไม่เต็มก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเต็มแล้วมันจะนิ่งๆนะครับ และนี่ชาร์จไฟเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าเปิดสุด อยู่ได้กี่ชั่วโมงครับ นี่นะครับ ในการถ่ายทำก็คือใช้กล้องถ่ายด้วย timelapse นะครับ ในการถ่ายทำว่าได้กี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะเปิดสุดเลยครับ เปิดไปสามระดับเลยนะครับ อันนี้เปิดได้สามระดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันที่สี่นี้จะเป็นกระพริบนะครับ เราเปิดเป็นระดับสามพอครับ แล้วเดี๋ยวมาจับเวลาครับว่าได้ กี่ชั่วโมงนะครับ Coleman LED ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สีดำ เป็นไงครับ รู้คำตอบแล้วนะครับ ว่าตัวนี้อยู่ได้ ห้าชั่วโมง ห้าสิบสอง นาทีนะครับ เปิดสุดนะครับ นี่ครับ เปิดสุดเป็นระดับสามอย่างนี้นะครับ อยู่ได้ ห้าชั่วโมง ห้าสิบสอง นาทีนะครับ แคมปิ้งหนึ่งคืนนี่ อยู่ได้เลยครับ สบายๆ ถ้าใครอยาก ให้มันอยู่ทนกว่านี้นะครับ สามารถอัปเดตอัปเกรดแบตได้นะครับ เชื่อว่า ไม่ยากครับ แปลงได้อยู่แล้วครับ ก็คือเพิ่มแบตเข้าไปประมาณนี้ครับ แบตสองหกหกห้าศูนย์นะครับ ก็ความจุ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็เพิ่ม ให้มีความจุมากกว่านี้ก็ได้ สามารถ แปลงได้หมดครับ ตรงนี้เพราะมันมีพื้นที่ว่างค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ปิดมาให้อีกทีหนึ่ง มาเลยครับ สวยงามครับตัวนี้ ครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ